สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันนะคะบัวแล้วก็พี่ลีโอคนสวยเหมือนเดิม
ค่ะ ทำไมต้องชมแบบจิกจิกกัดกัดอีกแล้วอ่ะ
จริงเฮ้ยสวยจริงๆนะคุณผู้ชม หลักฐานมันหน้ามันก็ฟ้องอยู่ พี่ลีโอคนสวยอย่าลืม
เอ๊ะลีน้องมวย
เลิกแล้วก็ไปเลี้ยงข้าวน้องด้วยนะ น้องยังไม่ได้กินข้าว
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันเนี่ย
เออแต่เจ๊จ่าย
ได้
อ๋อคุณผู้ชมนะคะ เป็นพยานละคะ ถ้าเกิดว่านางไม่เลี้ยงจริงๆเดี๋ยวเทปหน้าบ๊วยจะมาบอกว่านางไม่เลี้ยง
เออ เออ ค่ะสัญ
ค่ะ
ญาต้องเป็นสัญญาใช่ไหม
ใช่ สัญญาต้องเป็นสัญญาไม่รู้แหละบ๊วยจำได้แม่นเสมอ
ได้เสมอนะคะสำหรับน้องสาวแสนน่ารัก
ทำไมต้องน่ารักด้วยอ่ะทำไมต้องน่ารักด้วยอ่ะ
อ่ะ ก็พูดแบบเซ็กซี่ไงแสนน่ารัก
เออให้อภัยก็ได้
อะไรอย่างนี้
ให้อภัยก็ได้
ใช่ไหมคนเราก็ไม่มีใครชมเราเราก็ชมกันเองสองคนนี่แหละ
<laughs> เพราะว่ารายการนี้เรามีเราอยู่สองคนไง
ใช่
เธอไม่ชมฉัน ฉันก็ชมเธอ
เออแต่เผลอๆบางวันอาจจะมีโกรธกันเล็กน้อย
เออใช่ เหมือนน้ำไง
<laughs> ไม่เป็นไรพี่น้องรักกันโกรธกันบ้างแบบนิดๆหน่อยๆน่ารักกุบกิบ
เออไม่นี้นะก็โกรธค่ะก็ไม่โกรธค่ะไม่โกรธกลับไปนี่หยิบตุ๊กตายางมาเสียบพี่เลียวพี่เลียวพี่เลียว
จริง เฮ้ยเล่นเล่นคุณใสวะเนี่ยอะไรอย่างงี้
เออ
น่ากลัว
แซวกันเล่นๆนะคะคุณผู้ชมแซวกันเล่นๆเฉยๆ
มาที่สาระความรู้กันบ้างดีกว่าเรื่องสุขภาพสุขภาพ
สุขภาพกันอีกแล้วจะได้
อ่า
แข็งแรงไม่ดูป่วยเหมือนยังป่วย
ใช่ตอนนี้เอ้ยจะดู
ไม่ได้ดูป่วยนะคุณผู้ชม
อันนี้เขาเรียกว่าหุ่นดี
เออมันจะผอมแล้วแต่ข้างล่างใหญ่ค่ะคุณผู้ชมหมายถึงขานะ
เอาข้างล่างใหญ่
หมายถึงขานะที่ใหญ่
ติงคิดจะไกลแล้วว่า
ขาใหญ่แต่ข้างบนอะเล็กแขนเขินมันดูเล็กเออ
อ่าแต่ก่อนพี่ก็เป็นแบบนี้นะแต่ก่อนพี่ก็เป็นแบบนี้
ไม่สมส่วน เป็นไงคะข้างล่างใหญ่
เป็น ไม่ใช่ <laughs> แบบว่าต้นแขนแขนเล็กขาเล็กอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่นะเจ้
ไม่พอคนเราจริงๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า
แก่ขึ้น
เอ้ยอายุมากขึ้น
อ๋อ อายุมากขึ้น
มันก็จะเป็นส่วนเผาผลาญพลังงานของร่างกายเนี่ย
ใช่ใช่มันจะเผาผลาญได้น้อยลง
ก็จะทำงานได้น้อยลงใช่แล้วเวลาที่เรารับประทานอะไรเข้าไปแล้วแบบไม่ห่วงสุขภาพ
เฮ้ย มันก็จะไปอุดตัน
ถูก
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนิดนึงถ้าเกิดว่ายิ่งอายุเยอะๆขึ้นแล้วเนี่ยต้องหมั่นตรวจสุขภาพด้วย
อืม
ว่าเอ๊ะเราเป็นคอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่าเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเป็นโรคอะไรที่ร้ายแรงยังไงก็ต้องพบแพทย์ไว้ก่อน
ไขมันอุดตันหรือเปล่า มาตรวจเจอเขาอีกทีอ๋อหมอขอแจ้งให้คุณทราบว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม ขั้นสุดท้าย
หมอหนูไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยเป็นได้ตอนไหน
เจ็บปวด นั่นสิเพราะว่าเราใช้ชีวิตปกติแล้วเราไม่รับรู้ว่าเราป่วยไงเราก็จะแบบใช้ชีวิต alert ปกติแล้วก็จะมีกำลังใจมีนู่นมีนี่มีนั่นพอถ้าเกิดเราไปรับรู้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกห่อเหี่ยว
อืม หอเหี่ยวหดหู่ลงมาเนาะ
แต่จริงๆแล้วไม่ได้นะเราต้องแบบรู้สึกดีเข้าไว้อะไรอย่างนี้เราจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้วอีกสำคัญคืออาจจะทำให้เราเนี่ยมีพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นแทนที่จะแบบว่าใช้ชีวิตไปแค่ได้แค่1ปีเราอาจจะอยู่ได้ถึง
อืม โอ้โห
3-4 ปีเลยทีเดียว
อือหือจริงๆนะคะอย่างที่พี่ลีโอบอก
นะคะ เรียกได้ว่าเราต้องกลับมาดูแลสุขภาพเราจริงๆสักทีนึงอย่างผู้หญิงเราเนี่ยบางคนแล้วเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่เครียดหรือว่าหงุดหงิดในอารมณ์หรือว่าป่วยปวดท้องก็คือช่วงก่อนมีประจำ
อืม คือ ประจำเดือนคือจะบอกว่าถึงไม่เป็นประจำเดือนนะฉันก็มีอารมณ์อย่างนี้ตลอดเวลาเครียดปวดหัว
ถูก จริงหรอไม่ได้นะคะอย่างสาวๆเนี่ยเขาจะมีช่วงหนึ่งก่อนมีประจำเดือนอย่างเช่นบางคนเนี่ยจะปวดท้องปวดหลังปวดบั้นเอวประมาณ1อาทิตย์ก่อนมีประจำเดือน
อืม
หรือขณะมีประจำเดือนก็อาจจะมีสาเหตุของโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างเช่นผู้หญิงชอบหงุดหงิดในเวลาที่ไม่น่าจะหงุดหงิด
อืม ใช
เซาซีมากเกินก็แบบโอ๊ย
่ คือบางทีบาง
ใส่อารมณ์ระเบิดขึ้นมา
ใช่บางทีคนรอบข้างคนข้างตัวเราเนี่ยไม่ทันพูดอะไรเลยก็ไปหงุดหงิดกับแต่เขาซะละ
ค่ะ เงียบทำไมเนี่ยอะไร
เออ
<laughs> คือ
แสดงว่าเป็นบ่อยอะสิเจ๊ใช่ไหม
ก็เข้าสู่วัยทอง
เออเป็นบ่อยอะเนี่ยใช่เลยเนี่ยเจ๊
คุณผู้ชมเราก็ต้องกลับมาดูแลสุขภาพเรานิดนึงนะคะว่าเนี่ยเราขาดวิตามินอะไรไปหรือเปล่าหรือว่ารับประทานอะไรที่มันช่วยไปเพิ่มความกดดันในร่างกายหรือว่าสมองจิตใจเราหรือเปล่านะคะ
อืม
อย่าง อาหารที่ควรงดเลยเนี่ยเขาบอกว่าพวกที่มีไขมันสูงนะคะคุณผู้ชมหรือว่าของทอด อันนี้ยิ่งไปเพิ่มกด
ความอ้วนความเครียด
ใช่ยิ่งอ้วนแล้วก็ยิ่งเครียด
ยิ่งหงุดหงิด
ทำให้เพิ่มไขมันในร่างกายอีก
เออ
บางทีกินมากไปไปอุดตันเส้นเลือดอีก
อืมตายเลย
เป็นไงล่ะมีแต่ผลที่ทำร้ายร่างกายเราทั้งนั้นเลยนะคะเขาเลยบอกว่าให้คุณเนี่ยหันมากินอาหารจำพวกที่มีแคลเซียมสูงมีแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีต่างๆนะคะอย่างเช่นเป็นพืชเป็นธัญพืช
อืม เออ
หรือว่านมไข่ถั่วเหลืองนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นก็สาหร่าย
สาหร่ายเออ
ไม่สาหร่ายยี่ห้อต่างๆหรือว่าสาหร่ายเขียวๆก็ได้เอามายำกินอันนี้ก็
เอ้ยบัวชอบกินนะสาหร่ายสาหร่าย่
แซ บมากเลยนะคะ
ในเซเว่น
สำหรับสาวๆที่แบบว่าอายุเยอะแล้วไม่สาวแล้วสิคุณผู้หญิงที่อายุ
คุณผู้หญิงที่อายุเยอะแยะมีอายุแล้ว
มีอายุแล้วกำลังจะเข้าวัยทองหรือว่ากำลังจะหมดประจำเดือนเนี่ยก็รู้สึกมีอาการเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะสาวๆจะมีอาการแบบคันเนื้อคันตัว
อ่ะฮะ ใช่
คุณผู้หญิงที่แบบว่าวัยทำงานหรือว่าคนที่กำลังจะหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอาการนี้เหมือนกัน
อืม
วูบวาบร้อนเผาเผาอะไรอย่างนี้
วูบวะ โอ้ยจะวูบว่าตอนไหนรู้ไหมเจ๊ตอนที่มีผู้ชายหล่อๆเดินมาใกล้ๆแล้วฉันจะรู้สึกวูบวาบขึ้นมาทันทีเลย
ดูหน้านางสิฟินเวอร์
อุบาท
ไม่ใช่แต่เฉพาะบวยนะดิฉันก็เป็น
เออ
ยิ่งเวลามีประจำเดือนเนี่ยพรุ่งพรวดพรุ่งพรวด
พุ่งพรวด คือป้าแทบจะกระโจนเข้าใส่เลยป่ะ
เออ เออเรียกได้ว่าการมีประจำเดือนที่ออกมาเยอะมากกว่าปกติหรือว่า
อืม
เร็วกว่าปกติเนี่ยมันจะทำให้ช่องคลอดของเรานะคะเริ่มรู้สึกว่า ทำงานมากขึ้น
อืม
เหมือนกับบอกว่ามันเปิดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช
มันเปิดอยู่ตลอดเวลาเปิดให้
่
มีสิ่งต่างๆเข้ามาตลอดเวลา
อ่าใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วนะคะสักพักหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มเข้าสู่วัยทองใช่ป่ะ
อ่า
มดลูกเราเนี่ยจะแห้งเร็วกว่าปกติด้วย
อื ม
เขาบอกมาว่ายิ่งจะเป็นคนใจสั่นอยู่แล้วกินกาแฟมายิ่งใจสั่นนะ
ใจสั่น
พออายุมากขึ้นเนี่ยหลังจากที่หมดประจำเดือนแล้วเนี่ยใจก็จะสั่นเป็นแบบ
หนักขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะไม่ต้องกินกาแฟก็สั่นได้นือนไม่หลับมากขึ้นเป็นคนที่เพลียง่ายมากขึ้น
อ ม อืม อ๋อ
โอ้โหสารพัดโรคจะรุมเร้านะคะไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวลต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะอารมณ์แปรปรวนก็ยังคงเป็นอยู่โอ้โหสารพัดโรครุมเร้านะคะคนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ย
ตายแล้วฉันไม่อยากมีอายุมากขึ้นเลย
ต้องดูแล อย่างที่บอกนะคะอย่าไปทำให้สาววัยทองหรือว่าผู้หญิงที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ยเขาโกรธนะเขาหายโกรธยากนะคุณ
เขาโกรธไม่งั้น เขาจะแปลงร่างกลายเป็นช้างคชสาร
เอ อ เนี่ยน้องบวยอ่ะชอบมาแซวงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับดิฉันดิฉันโกรธหายยากนะ
อะไร เออ เจ๊เขาสวยทองแล้วใช่ไหม
กำลัง <laughs> แหม
เออบวยก็ว่าไม่ไกลแล้วแหละเจ๊อุ้ยฟังแล้ว
โหอีก 10 กว่าปีอยู่20 ปี ตอนนี้ก็ยังเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งอย่างที่ฉันบอกเคล็ดลับหน้าเด็กไปอยู่บ่อยๆว่าเอ๊ะทำยังไงบ้างหัวเราะวันละครั้งอะไรอย่างนี้
อยากจะหยุดอายุไว้แค่นี้ จริงเหรอ
อย่าหัวเราะเยอะไปเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นคนบ้านะคุณผู้ชมที่สำคัญ
อย่างนี้ป่ะ ปกติทุกวันนี้ก็บ้าอยู่แล้ว
จะบอกว่าอะไรคุณน้องบวยเราต้องอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วย
โอ้โหอันนี้สำคัญมากๆเลย
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคมากเพราะว่าความเครียด
อืม ใช
หรือ่ว่าสุขภาพร่างกายที่อ่อนเพลียจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยเป็นสาเหตุต่างๆการเกิดโรคได้ง่าย
อืม อืม
ยิ่งความเครียดนะคะต้องหมั่นตรวจเช็คเลยแหละว่าเราเครียดเพราะอะไรทำไมถึงเครียดเราเป็นบ่อยแค่ไหน
อืม อืม
จะได้ไปปรึกษาคุณหมอได้ว่าทำยังไงจะหาย
อืม
บางคนไม่ได้เกิดมาจากการมีประจำเดือนแล้วเครียดไง
แต่เครียดตลอดเวลาเลย
ปวดไมเกรนจี้เครื่องซ้ายขึ้นมาตามด้วยข้างขวาตรงกลางปวดตึบๆอ่ะ
เฮ้ย แต่จริงๆเราโบก็เครียดเครียดบ่อยนะเจ้
ตัดคอทิ้ง
เออตัดคอทิ้งจบ
<laughs> นะรู้สึกเหมือนแบบโอ้ยปวดจนทำอะไรไม่ได้แล้วต้องแบบการยาที่มันแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตัดคอทิ้ง
เออ
จะดีเหรอเจ้
ก็เหมือนแบบผีหัวขาดไงก็ไม่ปวดไงใช่ไหมถือคอไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ จะดีเหรอเจ้
หนังก็ยังทำได้เลย
เอาเจ้ลองก่อนแล้วกันอาทิตย์หน้ายกหัวไปด้วยนะ
เดี๋ยวฉันจะมีเอฟเฟกต์ส่วนตัวมางง
อย่าลืมอย่าลืมแล้วกันฉันจะรอดูอยู่
ค่ะ ไม่ลืมไม่ลืมค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าเราควรจะงดพวกแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่ด้วย
อ่าแอลกอฮอล์ต้องลดนะเจ้
ไม่ต้องบอกดิฉัน
ไม่ บอกคุณผู้ชมทางบ้านแต่เมื่อกี้สายตาหันไปมองเจ้พอดีแอลกอฮอล์ต้องลดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บุหรี่เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องลดละเลิกด้วยถ้าเลิกได้ก็ดีดีเลย
ใช่ไม่ใช่เพียงแค่ดีต่อประโยชน์ร่างกายในตัวเราเนาะดีต่อคนรอบข้างด้วย
ใช่เพราะว่าเขาไม่ต้องมาเป็นอมควัน
อ๋ออมใช่
อย่างกับคนที่ดูดด้วย
แถมเรากินเหล้าเมากลับมาแล้วเราอาจจะมาอาละวาดที่บ้านก็ได้อย่างที่แบบในหนังที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
เอาแล้วว่า เอาว่าไม่เป็นไรไอ้ประเภทที่อ้วกนะสิเจ้อ้วกเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ บางคน
เว้ยเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งนะคือแบบว่าเขาก็เนี่ยแหละไปสังสรรค์เฮฮามาแล้วทีนี้
ค่ะ เออ อ่า
ไอ้เพื่อนเพื่อนอะนอนอยู่บนเตียงสองคนแล้วไอ้ที่คนเนี่ยอ้วกมันก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วแบบแล้วไอ้คนเนี้ยก็ลุกขึ้นพอดีแบบไปหยิบของมาดีสักพักหนึ่งหันมาฝั่งเนี้ยที่คนนี้อ้วกไปแล้วลุกขึ้นมาแล้วอ้วกเต็มที่นอนเลยจ้า
ค่ะ เออ โอ้ อะไรคนที่แบบไม่มีสติดีก็ต้องมานั่ง
นั่งเช็ดให้เออ
กวาดเก็บจริงๆแล้วนะถ้าเป็นดิฉันนะปล่อยให้นอนไปอย่างนั้นก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตอนเช้าเลยดีกว่าเพราะว่า
เออค่อยจัดการใช่ไหม
ให้เขาเก็บเองของเขาเองเราไม่ต้องไปเป็นภาระไง
ให้เออให้เขานอนบนอ้วก อืม
แต่จริงๆแล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชมนะคะอย่าคุณผู้ชมอย่าลืมไม่อย่าลืมคุณผู้ชมดิฉันไม่ลืมแน่นอนค่ะอยากจะบอกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆยิ่งช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
คุณผู้ชาย อืม อืม
หลายๆคนอาจจะป่วยง่ายนู่นนี่นั่นนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีๆที่ช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ดิฉันขอแนะนำเลยว่าเป็น B1 ช่วยทุกเรื่องจริงๆนะคะ B1 ที่เปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่แล้วสวยใสน่าซื้อหามาครอบครองนี่แหละ
ใช่แล้ว
มีสมุนไพรต่างๆมากมายเลยทีเดียวในเม็ดแคปซูลนะคะไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชันเอยเปลือกสนเอยนะคะหรือว่าเป็นเห็ดหลินจือ
ใช่ อ่ะ อ่า
แถมยังมีแอลกลูตาไทโอนกับเบต้ากลูแคนอีกด้วย
อ่าช่วยผิวของคุณนั้นขาวใสไปอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณน้องบ๊วย เรียกได้ว่าเม็ดหนึ่งนี่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลายความเครียดแล้วก็ยังทำให้นอนหลับพักผ่อนสบาย
อ๋ออย่างนี้รู้ประโยชน์อย่างนี้แล้วต้องรีบหาซื้อมาทานกันนะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้ในรายการของเรา
ใช่แล้ว ค่ะ ถูกต้องใช่แล้วค่ะ
อืม
สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ต้องแบบฝากเอาไว้ใครสนใจก็โทรมากริ้งกลางได้เลยแต่ว่าอย่าลืมค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะเราก็ยังมีสาระความรู้ดีๆอีกเช่นเคยแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะต้องรอติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็ยังมีสาระความรู้ดีๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันอีกเช่นเคย แต่วันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นต้องอย่าลืมไปติดตามชมให้ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอนค่ะ